ระดับกูนี่แค่ยังว่าโรนัลโด ซัดเต็มข้อข้อไปแข้งบอลแหลงแยงเหลาเอามาอย่างหรูไม่ข้อรั่วกันโดยด่วน โคตรโหดกระโดดยิงกระโดดยิง โคตรโหดกระโดดยิง
แผ่นดินจะลุกเป็นไฟ
เข้าปะทะตรงนี้
โคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาดด้วยเละยังต้องกดไลค์ เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน
เข้าปะทะตรงนี้
ซัดเต็มบาทาล่อซะมือแหกซองแตกกันไปเลย
อย่าริอาจมาเทียบฉัน
เฮ้ยนี่มึงเอาเด็กอนุบาลหรือคนพิการมาแข่งวะคุณนึกว่าเกณฑ์หมู
โอ้โห
ยิงอย่างกับโรนัลโดอนาคตดาวซัลโวด้วยไกล
โคตรโหดเลยเช็ดแค่ขนาดเปเล่สอง
ไล
หัวหมูทะลวงฟัน อย่าริอาจมาเทียบฉัน
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วนยิงไม่หยุดแบบนี้เห็นทีต้องเพิ่มอัดฉีด เฮ้ยใจคอพี่นี่ไม่คิดแบ่งคนอื่นยิงมั่งเหรอฮะ ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง ระดับกูนี่เบ็คแฮมยังไหวโรนัลโดยังเคารพมึงอะจบไปดีกว่า กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง จังหวะนี้บอลเช็ดคานโกอุทานเช็ดแค่กันเลยครับ โอเทพขนาดนี้วอนพี่ที่ข้อผ่าเข้าทีมชาติเลยครับ
สุดยอดกล้วยทอดสองถุง เทพแห่งสงครามอย่าริอาจมาเทียบ ฉัน
Honey Badger don't care.
จงจดจำชื่อกูไว้ ขุนศึกจอมราชันอย่าเทียบ
ยาริอาจมาเทียบ
โคตรโหดกระโดดยิงโคตรโหดในเช็ดแค่นี่มึงเป็น
พวกขาวจงจดจำชื่อกูไว้
ขนาดเปเล่ยังต้องกดไลค์
ญาติกับบาต้าปะเนี่ยบุกผ้าเดียว เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอยรั่วกันโดยด่วน โคตรโหดกระโดดโหดกระโดดกล้วยทอดสองถุงโคตรโหดกระโดดยิงกองหน้าไอ้เขียวเลี้ยวหลงเตรียมจองตะกอไปรอสกัดแบบด่วนจีมณีจ๋า
ยอดยิง โอ้โหกดแฮตทริกแบบนี้สงสัยแม่งเตรียมจองกะหรี่เป็นไอดอลไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
โคตรโหดกระโดดยิง
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่
ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงกองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
เสียบเสา
Regeneration.
ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงเสียบเสา
ยอดกล้วยทอดสองถุงฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้
เฮ้ยกองหลังแม่งหลับชัวร์เลยรีบไปปิดรอย
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง ทุกท่านโปรดยืนไว้อาลัยกับการจากไปของกาเรตเบลด้วยครับ
Invisibility.
ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงเสียบเสา ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงเสียบเสา
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงเสียบเสา
จงจดจำชื่อกูไว้
ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยงเสียบเสา
ฝีมืออย่างเทพอวตารอย่างหรูไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเทพทรูมาเอง
ซัดเต็มข้อล่อเต็มแข้งบอลพุ่งแรงทะแยง
ฝีมืออย่างเทพ
กองหน้าไอ้แดงพังแผงหลังไอ้เขียวซะยุ่ยเป็นทิชชู่เช็ดขี้แล้วมึง
ทับหน้าจอมอหังดาบเดียวสิ้นสอง จงจดจำชื่อกูไว้
พวกกูมันทีมชาติแต่พวกมึงอ่ะบอลอบต ทีมแดงแรงฤทธิ์พิชิตถ้วยแชมป์